เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นแล้วนะ
ทองหล่อมันต้องมีแค่ตี๋หิ้วเท่านั้นเดินไปพูดกับไอ้ผมคนผมแดงอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเกาะคนผม
เออ
บอกว่ากูอยู่อีตี๋หิ้วเหรอ
แดงเกาะเหลืองอ่ะ เออกูยูอิตี๋หิ้วทองหล่อต้องมีแค่พวกกูเท่านั้นเดินไปหาไอ้คนผมแดงนะ
เขายืนเงียบโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ไดโนขอบคุณกิฟ
ไอ้ อ๋อ
ขอบคุณกิฟซ้ำห้ากิฟซับด้วยค่ะพี่ไดโนขอบคุณครับ
ได้ยินปะเนี่ย อ๋อ ทรงเงียบซะด้วย
กูเวอยู่อีกของสามวา ก่อนกูจะกินกูกินคุยกิ้งมาก่อน
ไม่โอข้ามไปเยอะเลย
ไม่ใช่หรอ ขอจดได้ไหม
กูยูอิคลองสามวา
กูอยู่อีกของสามวา
ต้องขึ้นต้นได้อะไรเฮ้ย
เฮ้ย ไอคิม
อะไรต่อ
กูอยู่อีกของสามวา
มันมีอีกประโยคนึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ใส่ใจอ่ะเนี่ยตั้งแต่แบบมีอาจารย์หลายคนไง
สอนใหม่ให้500
ไปเป็นลูกน้องไรฟอร์ดแล้วจะ มาให้ผมเป็นลูกไม่ใช่เสียหมด
ไม่ได้มาเป็นลูกน้องพี่ลุงเลฟอร์ด ลุงเลฟอร์ดช่วยตามผับป๊าป๊า
เอางี้ เดี๋ยวจะสอนทุกอย่างเลยถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวหนูจะไป
เออ ถ้าเกิดว่า
ตัดเบรลุงเลฟอร์ด
ไลฟอร์ดเป็นลูกน้องยูอิอีกคนหนึ่ง
มันได้แล้วเขาเกแล้วนะ
พี่กับไลฟอร์ดรุ่นเดียวกัน
หรอทำไมดูลุงลิ ก็ อีพี่คิมก็เป็นลูกน้องได้นี่
เออ แล้วทำไมไลฟอร์ดเป็นไม่ได้อ่ะ
เขาแก่แล้ว
เพราะไลฟอร์ดจะเป็นพ่อยูอิยังไงล่ะ
อ๋อพ่อยูอี ชอบใช่ปะล่ะมีพ่ออะ
ไม่เอาพ่อคนนี้ไม่รวยไม่ให้เป็นหรอก
ก็จริงอ่ะ เงินซื้อข้าวให้จานหนึ่งยังไม่มีเลยไลฟอร์ดอ่ะ
เร็วๆเอาอันเมื่อกี้มาก่อน
วันนั้นเราสอนว่าอะไรวะซอเฮ้ย
พี่ซอเขาไม่เคยสอนหนูในทางผิดๆเขาไม่รู้หรอก
อ้าว อันนี้คือกำลังด่าหรือว่าอะไร
ไม่ได้ด่าอาจารย์
ต้องดูดบุหรี่ก่อน
คีมหมู
มาเฟียมาเฟีย
บุหรี่หมดยังไม่ได้ไปซื้อกองทิพย์เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงก็รู้ว่ากูใคร
มึงใคร
กูไอ้คิมเว้ย
คิมไหนเหรอ
คิมแตะฮี
อืม
<laughs>
คิมจัน
คิมจัน
เออเคยรู้จักเปล่าคิมจันน่ะ
คิมจันไม่รู้จัก อันนี้เรียกอชาราซี่
คิมใหญ่จริงจวย
ไม่จริงอ่ะอันนี้ไม่จริงเลย พี่กอคิมใหญ่จริงจุย
เออไปเรื่อย
ไม่ใช่ละไม่ใช่
คิมใหญ่
ซออะซอคิมเล็กจริงจวย
<laughs> อะไรเนี่ย
คิมไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนต้องถามสาวที่เขาพาขึ้น
ข่าวที่พาขึ้นคอนโดขึ้นไปกี่คนแล้วเหรอ
คอนโด
ไอยูอิมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ขนาดเด็กยังรู้
เสียหมดเฮ้ยเราพวกเดียวกันเดี๋ยวไปกูข่าวกูเรื่องอะไร
<laughs>
อ่าเท่าที
เวลาพูดอะพูดบอกแล้วไงว่าอย่าเป็นมาเป็นแบบเป็นเด็กเป็นอะไรเขาไม่กลัวเล่นเวมาเฟียให้มันได้ตลอดเวลา
เขาไม่กลัวเหรอ
เดินเจอผู้ใหญ่บัดดีอะไรตบหมดอะเอ้ยแบบเดินไปเจอแบบ ไรฟอร์ดบัดดีกูยังเนี่ย
คิมไปดีกูหรือยัง
เออ แล้วมันต้องเฮ้ยด้วยเฮ้ยเดินไปแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยตี๋หิ้วบัดดีกูยังวันนี้พวกมึงอ่ะเนี่ย
เออไปดิไปดิ
ไอ้วาโล
คนเยอะ
เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
อะ
หรือเปล่า
เดี๋ยวไปเล่นเป็ด
อ๋อโอเคเฮ้ย เล่นกับใครบ้างวะเป็ดอะ
เล่นกับพวกหล่ำ
เฮ้ยเลยเปิดไปดี
เล่นเปล่า
ถ้ามันพอ
กูหรือยัง
เฮ้ย
ยังไง
ใครวะเนี่ยใครสอนไอ้หนูใครสอนให้พูด
นี่ไง
พี่คิม
ใครสอนให้พูดแบบนี้ฮะหืม
พี่คิมสอนเขาบอกว่า
เมื่อวานยังเป็นลุงรัก
ไอยูอิ
คำทักทาย
อยู่เลยฮะ หืม
ยูอิเข้าตี๋หิ้วเปล่ายูอิน่าจะเป็นคนดีไม่หาเรื่องใครนะ
อ่ะ หนูเป็นยูอีตีฮิว
ไปไหนก็ไปไปไป
เออ
เลยฟอร์ด
เฮ้ยเอา อาจารย์เอาหัวหน้าแก๊งกูไปอยู่ด้วยดิ
ไม่ ไอ้หนูมันดื้อไอ้หนูมัน
ไอ้เหี้ย
ไม่
ดื้ออะไร
ดื้อ
ดื้อ
วะ
หนูจะพาตีหิ้วขึ้นสู่จุดสูงสุดเลย
เมื่อวานยังเป็นลุงรักอยู่เลย
เออพาตี๋หิ้วขึ้นจุดสูงสุดเวลาขับผ่านพวกสุขุมวิทอ่ะไอ้เหี้ยพวกใครเก๋ามาโตบกูดิเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเลยขับรถจบปูนอ่ะใครจกอยู่แบบ
สวัสดีค่ะ
จะพาตี๋หิ้วสู่จุดสุดยอด
กูไรฟอร์ด
หนูจะพาตีหิ้วไปสู่จุด
ใส่เดียวได้หมด ไป
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าถ้าหนูใจถึงขนาดนี้แล้วมีแรงผลักดันที่จะพาแก๊งไปถึงจุดสูงสุดตรงนี้หนูไปแก๊งอื่นดีกว่า
สูงสุด
อ๋อ
เอาลุงไม่
นี่ไง
ไม่ชอบ
อยาก
เดี๋ยว
ไม่ชอบคนมีไฟเหรอ
ขึ้นไปเหรอ
ก็มันมี
ไม่ชอบ
หนูเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
ไฟไป
ใคร
เมืองรีมาเนี่ยก็บอกเลยแลนด์เนี้ยต้องมีสีกูสีเดียวสีเหลืองออกไป
เออ
เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นเลยนะ
ทองหล่อมันต้องมีแค่ตี๋หิ้วเท่านั้นเดินไปพูดกับไอ้ผมคนผมแดงอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเกาะคนผม
อ่า
บอกว่ากูอยู่อีตีหิ้วเหรอ
แดงเกาะเหลืองอ่ะ เออกูยูอิตี๋หิ้วทองหล่อต้องมีแค่พวกกูเท่านั้นเดินไปหาไอ้คนผมแดงนะ
แล้วก็กูก็จะบอกว่ากูไลฟอร์ด
ผมสีเดียวที่คอเหรอ
กูไม่รู้จักยูมิเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มัน
ยูอิ
ตรง
มีแดงมันมีแดงแจ๋คนนึงอ่ะ
ผมแดงอะมีอยู่คนเดียวเลย
อิว
แดงแจ๋ตาแดงแดงอ่ะเดินไปบอกเฮ้ยกูยูอิอยู่ตี๋หิ้วทองหล่อต้องมีแค่กูคนเดียวเท่านั้นนี่
ถ้าเราต้องมีตีหิ้วคนเดียวเหรอ
ถ้าพูดคำนี้จริงๆนะเอาไปเลย20,000
ทำไมน้อยจังไม่คุ้มเลย
พี่ให้เพิ่มอีกแสนเลยเอา
บวกให้บวกให้
โอ้
อ่ะ
อ่ะบวกให้อีก
ย ได้120,000เลยเหรอ
อ่ะเอางี้เติมให้มันครบ150,000แล้วก็เดี๋ยวไปหาเคเคโกกับบัตรประกันเงินดำมาทำให้ครบเลยใบหนึ่ง พูดเสร็จน่าจะ
เอางี้
เอาเลยแบบนี้
โดนห่อ
เอางี้
ชอบเลย
เอางี้ไอการที่ให้200,000มันอาจจะมีเรื่อง เอาไป50,000แล้วออกจากแลนด์นี้ไปซะ